สวัสดีค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์แลนพาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ เห็นไหมคะคลองน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ ปากทางเข้าหน้าที่ดินของเรานะ พาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ตำบลศรีสะทองค่ะ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขับรถเข้าไปในนี้นะคะ ที่ดินของเราเข้าไปในซอยนี้ค่ะ เข้าไปจากตรงนี้เข้าไปก็ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ จะถึงที่ดินของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูเส้นทางเข้าออกกันค่ะ จากตรงนี้นะคะ ออกไปอำเภอนครชัยศรีค่ะ ระยะทางอยู่ที่ สี่ กิโลเมตรค่ะ ไปจังหวัดนครปฐมค่ะ ระยะทางอยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ แล้วก็เข้ากรุงเทพมหานครค่ะ ระยะทางอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรค่ะ บอกเลยนะว่าที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมค่ะ สวยงามแล้วก็ราคาถูกมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขับรถเข้าไปด้านในนะคะ นี่ค่ะที่เราขับรถเข้ามา เมื่อกี้ปอทักทายผู้ชมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ว่า สองร้อย เมตร แต่จริงๆเราเราเข้าเท่าไหร่นะ
อ่าประมาณร้อยร้อยเก้าสิบเมตร ถึงหน้าที่พอดีร้อยร้อยเก้าสิบเมตรจากจากถนนหลัก
ก็สองร้อยพอดีแหละ ตีไปสองร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยยังมองมองเห็นอยู่เลยนะ
อ่าใช่ตีว่าสองร้อยตีว่าสองร้อย
ที่ที่เราอะถ่ายที่ตรงคลองอะนะ
ใช่ค่ะ ตรงตรงนั้นคือถนนคือถนนถนนหลักเลยค่ะเมนหลักเลยริมคลอง
ริมคลองนะ ที่เราพาผู้ชมเปิดคลิปนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ด้านข้างก็จะเป็นสวนฝรั่ง
และ ด้านข้างนี้สวนฝรั่ง
ใช่ ใช
แล้วก็ถนนถนนที่เข้ามานี่กี่เมตรปอ
่ สี่เมตรค่ะ
สี่เมตรนะ
ค่ะ
ที่เราขับรถเข้ามานี่นะ
ใช่ค่ะ
สาธารณะสี่เมตร แล้วก็มาถึงบ้านหลังนี้
ค่ะ
ด้านหน้าก็จะเป็นล้อมรั้วขอบชิดเลยนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน
ใช่ ค่ะมีเพื่อนบ้านค่ะมีเพื่อนบ้าน
ตรงนี้มีเพื่อนบ้าน เอ๊ะเห็นปอบอกว่าเข้าได้สองทาง
อ่า ใช่ท่านั้นนะคะประตูทางเข้าอีกทางหนึ่ง
อ๋อตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะอ่าขอที่ที่ที่ของเราแปลงนี้จะติดสนามกอล์ฟนะคะ
ติดสนามกอล์ฟด้านนู้นเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังที่ดินของเราเป็นสนามกอล์ฟ
ได้ ใช่ติดสนามกอล์ฟค่ะ
อืม
สนามกอล์ฟนครชัยศรีสนามกอล์ฟสุวรรณนครชัยศรีนครชัยศรี
สนามกอล์ฟสุวรรณนครชัยศรีนะ
ใช่ค่ะ
เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ปอ
เจ็ดไร่กว่าๆค่ะ
เจ็ดไร่กว่านะ
เราเราไม่เข้าไปนอกไม่หมาพี่จอ stop
<laughs> มีน้องหมาอยู่นะคะ
stop ปิด อ่ามีน้องหมาค่ะเพราะเรา
มาถ่ายให้ผู้ชมชมค่ะ
ถ้ามันไม่ปลอดภัยเราก็อย่าเข้าไปค่ะพี่
แล้ว แล้วปอ
<coughs> ค่ะ
ที่ที่เราเดินอยู่นี่ตรงนี้ก็เป็นที่สาธารณะ
ใช่ค่ะ
สาธารณะนะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือล้อมรั้วสังกะสีแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเข้าไปดูด้านใน
ใช่
นี่นะคะ ขายพร้อมบ้านแล้วก็มีโกดังเก็บของอ่ะปอ
ค่ะโกดังเก็บของค่ะโกดัง
อ๋อ เนื้อที่เจ็ดไร่นะ วันนี้พาผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ เข้ามาด้านในตรงนี้ ด้านหน้านี่จะเป็นบ่อ
ค่ะเป็นบ่อค่ะ
นี่สามารถเลี้ยงปลาได้เลย
ค่ะ
อ๋อ นี่นะ
ค่ะ
ก็คือด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าฝนหญ้าก็จะรกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแบบนี้นะคะ เราสามารถเลี้ยงปลาได้ หรือว่า โอ้ แถวนี้ทำร้านกาแฟได้ไหมปอ
ได้ค่ะ
ห่างจากวัดศรีสะทองประมาณกิโลหนึ่งได้ไหมเนี่ย สองกิ
ประมาณประมาณกิโลนึงได้
เนาะ
ไม่ไกลค่ะไม่ไกลทำคาเฟ่ได้สบาย
เนาะ เออ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ รอบบ้านก็จะมีสวนนะคะ มีสวนแล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่ เจ็ดไร่
กว่ากว่า
ปอปอเดี๋ยวให้รายละเอียดถนนที่เราขับรถเข้ามาถึงหน้าบ้านของเราเมื่อกี้ยังไงนะ
หืม อ่าตรงอ่าตรงนั้นน่ะอ่าถนนทางเข้าเมื่อกี้เนี่ยมันหกจริงๆแล้วมันหกเมตรนะคะ
หกเมตร
หกเมตรแต่ว่าอ่าเขาทำเป็นทางทางน้ำทางน้ำซะสองเมตรเป็นอ่าถนนภาภาวะจำยอม
ภาวะจำยอม
ภาวะจำยอมถ้าสมมุติว่าอ่าเราสามารถขอให้ทางเจ้าของที่ทุกแปลงอ่ะทำเป็นอ่าสาธารณะได้แล้วไอ้หกเมตรเนี่ยเขาทางเรายกให้เขาก็จะมาทำวางท่อให้เราเราก็จะได้ถนนเต็มหกเมตร
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าตอนนี้เราเรายังไม่ได้มีการยกเพราะว่าอ่าผืนใหญ่ข้างในเนี่ยมันคือของเรา
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรายกให้แปลงอื่นก็ต้องยกให้
ค่ะอย่างเช่นถนนภาวะจำยอมเนี่ยเจ้าของเจ้าของที่ที่แปลงนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณมาซื้อขายคุณไม่ต้องกลัวมีปัญหาใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเขามีใบมีหนังสือเรียบร้อยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ มีหนังสือมีหนังสือภาวะจำยอมค่ะ
คือสามารถสามารถไปทำเรื่องกับอบต.ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันค่ะรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่หนึ่งงานกว่าๆนะมีเศษมีเศษอีกนิดหน่อยนะคะ
หนึ่งงาน ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขายพร้อมบ้านหลังนี้นน้องคะข้างบนนี่มีกี่ห้องนอนคะ
มีสองห้องนอน
สองห้องนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำมาเรียบร้อย
เอ่อแต่ละห้องนอนนี่มีห้องน้ำในตัวเสร็จสรรพ
ไม่ไม่มี
อ๋อมีห้องน้ำต่างหากเอาเป็นว่าข้างบนมีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำถูกไหมคะเราต้องขออนุญาตนะคะเราจะไม่พาผู้ชมขึ้นไปชมบนบ้านนะ
ข้างล่างนี่ก็มีสองห้องใช่ไหมข้างล่างข้างล่างนี่มีสองห้องใช่ไหมคะ
ข้างบนค่ะข้างบนมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะแล้วก็มีผู้อาศัยอยู่ค่ะเราต้องขออนุญาตนะคะด้านล่างนี้จะมีกี่ห้องนอนคะ
มีสองห้องค่ะ
สองห้องนอนเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีห้องครัว
ห้องครัวโล่งๆ แล้วก็ไอ้ตรงนี้จะมีห้องน้ำ
จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องครัวแบบนี้นะ ถ้าถามว่าต้องรีโนเวทใหม่ไหมก็รีโนเวทบ้างนะคะ เพราะว่าเนี่ยสร้างแล้วก็ไม่ได้อยู่ค่ะ ก็ต้องรีโนเวทใหม่เช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าเรามาขายที่ดินแปลงนี้ ขายที่ดินแล้วก็แถมบ้านไปดีกว่าใช่ไหมปอ
แถมแถมแถมโกดังด้วยค่ะ
แล้วก็มีโกดัง อ่ะ ได้ได้ได้
ได้ค่ะค่ะ
เนื้อ เนื้อที่ เนื้อที่ที่โกดังเนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยงานหนึ่งได้ไหม ความกว้าง
น่าจะประมาณนั้นพี่ประมาณ
ประมาณงานหนึ่งเนาะ
เออประมาณงาน
เนื้อเนื้อที่ เนื้อที่โกดังนี่ประมาณงานหนึ่งเนาะ
เออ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 
อ๋อ นี่นะ
อืม
อ๋อ อ๋อ แบ่ง แบ่งเป็นสองห้องใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นโกดังค่ะ โกดังเก็บของแบบนี้
อัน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 นู้นอันนี้จะเป็นปุ๋ยอันนู้นจะเป็นอ่าอ่าอันนู้นค่ะเป็นเป็นดินผสมดินขายเจ้าของทำมีกิจการผสมดินขายแล้วก็ขายปุ๋ย
ขายปุ๋ย ขายปุ๋ย
ค่ะ
ขายดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ ปัจจุบันนี้ให้คนงานอยู่
ใช่มีมีคนงานดูแลค่ะ
มีคนงานดูแลอยู่นะคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่นะ เจ้าของบ้านก็คือทำธุรกิจแบบนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ เป็นรูปทรงยังไงเนี่ย ห้าเหลี่ยมได้ไหม
นี่ค่ะตามนี้เลยค่ะนี่นี่ลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เพราะว่า ซื้อทีละแปลงทีละแปลงนะคะ
ค่ะ
อ่า โฉนดจะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้ชมค่ะ เนี่ย วันนี้พาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะ อย่างที่เราบอกค่ะ จาก
อืม
จากหน้าบ้านของเราไปอำเภอนครชัยศรีระยะทางอยู่ที่ สี่ กิโลเมตรค่ะ
อืม
แล้วก็ไปนครปฐม สิบสาม กิโลเมตร ไปกรุงเทพมหานคร สามสิบแปด กิโลเมตร อ๋อ นี่นะ ผสมดิน แพ็คแบบนี้นะคะ อ๋อ อันนี้เปิด เปิดออกไปได้ไหมคะ เปิดได้ไหม รบกวนหน่อยค่ะ อ๋อ นี่ล็อกกุญแจไว้เหรอ อืม
แต่เราสามารถเดินเดินรอบนู้นไปได้
ซื้อที่ดิน เจ็ดไร่ หนึ่งงานกว่า
แถมบ้านแถมโรงงาน
แถมบ้านแถมโกดัง
ใช่
แถมโกดังเก็บของอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วราคาละปอ
ราคาไร่ละไร่ละหนึ่งล้านห้าแสน
หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะ
ค่ะ
ในย่านนี้
ราคานี้อะค่ะสองอ่าราคาหนึ่งล้านห้าถึงสองล้าน
ส่วนใหญ่แล้ว ในย่านนี้นะ
ใช่ค่ะ
ล้านห้าถึงสองล้าน
ค่ะ
แล้วราคานี้ต่อรองได้อีกไหมคะ
ก็ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเจ้าของเขาก็มีการลงทุนไว้เยอะตามสภาพที่เราเห็นปะเขาลงทุนเยอะ
ถ้าชอบ นี่นะคะ บ้านไม่ต้องพูดถึงดีกว่า เพราะบ้านบ้านนี้ต้องรีโนเวทแต่ที่เป็น
ๆเออบ้าอ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเนื้อเนื้ออะไรก็คือโกดังตรงนี้นะ แต่แต่ตามหลักแล้วราคาที่ดินก็
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ราคานี้ที่ดินว่างเปล่าเนาะ
เนี่ยเราก็ ใช่ค่ะนู่นที่ดินตรงนู้นเราก็ไปได้อีกเนี่ยของเราไปสุดนู่นค่ะติดสนามกอล์ฟเลย
สุด
และตรงนี้เขาขึ้นโครงไว้แล้วเนี่ยถ้าเราสามารถจะทำโกดังต่อก็ทำได้อีก
นี่นะคะ
อ่าใช่ค่ะ
นี่นะทำโครงให้แล้ว
อืม ใช่
สุดสนามกอล์ฟเลยเราติดเราอยู่ติด
ไปติดอะค่ะติดกับสนามกอล์ฟเลย
ติดกับสนามกอล์ฟเลยนะคะด้านนู้นนะ
อ่า นี่จะเป็นร่องสวนนะคะที่ด้านหลังนี่จะเป็นร่องสวนแล้วก็บ่อกบอ่าเห็นปะตรงนั้นเห็นไหมคะประตูประตูทางเข้าอีกทางหนึ่ง
อ่าที่ที่เราพาเข้ามาเดินตอนแรกนะ เดี๋ยวเราพาผู้ชมเดินเข้าไป
ใช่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 
อ่ะเดี๋ยวเราพาผู้ชมเดินมาดูด้านนี้ค่ะ ด้านนี้อย่างที่เราบอกค่ะ จะเป็นบ่อ สามารถเลี้ยงปลาได้
ข้างหลังนี่รถสิบล้อเขาได้สบายเลยนะ
ข้างหลังเนี่ยนะ ประตูนี่นะสิบล้อเข้าได้เลยนะ อ๋อ
อ่าเพราะว่าเขาเพราะเนี่ยที่แกบแกบที่เขามาลงเนี่ยเขารถสิบล้อนะคะ
เพราะว่า ใช่ จ้ะ
อืม เอาแกลบนี่คือมาผสมดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผสมดินขายค่ะ
อ๋อ นี่นะสิบสามารถสิบล้อวิ่งเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า
ตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็ด้านนู้น แล้วตรงนี้ขึ้นโครงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เนี่ยจะสร้างโกดัง ถ้าถามว่าทำไมถึงจะต้องขาย เพราะว่าเจ้าของที่ต้องการใช้เงินค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ เป็นหนี้ประมาณนั้นค่ะ คือต้องการใช้เงินก็เลยจะประกาศขาย น้องตรงนี้เป็นเป็นบ่อเราขุดขึ้นมาหรือว่าเป็นร่องน้ำ
เอออันนี้เป็นบ่อแล้วก็เป็นร่องสวนนะคะ เมื่อก่อนเขาจะปลูกฝรั่ง
อ๋อเมื่อก่อนปลูกฝรั่งแล้วตรงนี้เป็นร่องสวน
ค่ะเป็นร่อง ค่ะ แล้วก็จะมีบ่อตรงนี้กว้างแล้วก็
อ๋อ ด้านนู้นที่ติดกำแพงด้านนู้นฝั่งนู้นก็เป็นสนามกอล์ฟใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อชื่อสนามกอล์ฟอะไรนะคะ สนามกอล์ฟอะไรนะปอ
สุวรรณค่ะ
สนามกอล์ฟสุวรรณนะคะ โอ้ยมีน้ำไหมคะ <laughs> พี่ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา <laughs> ดูค่ะดู ดูอ๋อเดินได้อยู่เดินได้อยู่ <laughs> เดินได้อยู่
พอ ตัดแป๊บเดียวอะยาวยาว
เออน้องมาดูแลที่นี่นานยังคะ
เออสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วเนาะอืมมีคนดูแลอยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
เออเมื่อก่อนพวกหนูจะตัดหมดเลยเป็นร่องสวนแต่ทีนี้เราพอถ้าแกไม่ได้ปลูกอะไรแล้วเราก็
เป็นบ่อน้ำ เป็นร่องสวน แล้ว
ตัด
หน้าแล้งนี่น้ำแห้งไหม
ไม่แห้ง
อ๋อมีน้ำทั้งปีเลย
เพราะว่าถ้าเราเราเราเก็บน้ำพอแล้วเราจะไม่ปล่อยออกไปในคลองเลย
โอ้นี่นะคะ
จะมี
น้ำใสสะอาดมาก
น้ำอันนี้บ่อนี้จะร้อยไปบ่อนู้นเลยร้อยให้เรียบร้อย
อ๋อ
น้ำในคลองเสียก็เข้ามาไม่ได้เพราะเราปิดแล้ว
เพราะเราปิดแล้วใช่ไหมคะอ๋อเขามีท่อถึงกันอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝังท่อไว้ตรงนั้นนะคะพี่มองเห็นอยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็จะทะลุ
แล้วก็ทะลุไปบ่อนู้น
จ้ะ
อืม
ทะลุกันได้หมดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อนะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเลี้ยงกบ
ฝั่งนี้ อ๋อ เมื่อก่อนเถ้าแก่เลี้ยงกบ
ใช่
ก็เลยจะมีบ่อเยอะหน่อย
เพราะว่าไอ้นี่ตรงนู้นเมื่อก่อนจะเป็นแสแลนคุมโครงเลี้ยงกบ และบ่อนี้จะเป็นบ่อพวกหนูล้างขี้กบอะไรลงมาพักไว้บ่อนี้
ค่ะ อ๋อและ และ แล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่า อ่า นายทุนคนที่มาซื้อใหม่เนี่ยก็สามารถเลี้ยงกบเลี้ยงปลาได้เลย
ได้ เพราะว่าในนี้มีปลาหมดแล้วเนี่ย ตัวใหญ่กินได้เลยปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียน
มีปลาหมดเลย เหรอ มีปลาด้วย
ใช่ใช้ละโลเลยอ่ะ
โอ
ปลาชุ่งปลาช่อ้นมีครบเพราะว่า
เข้าท่าปอ
ร่องสวนนี่เห็นไหมพี่เห็นร่องไอ้นู้นมันจะมันจะ
เข้าท่าเลยอะ
อันนี้
นี่นะ
รอบไปนู่นนะ
อันนี้ยิ่งเข้าท่าใหญ่เลย
ร่องน้ำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ยิ่งเข้าท่าสำหรับปอใหญ่เลยอะค่ะ
ร่องน้ำมันจะรอบเลย
โอ๊
<laughs>
ย ลืมเอาถุงมาค่ะ
เก็บ เก็บ
เอาอ่ะเดี๋ยวหนูเอาถูกให้
โอ้ ขอบพระคุณมาก
เก็บดอกสโน
โอ้โฮ น่ารักมาก โอ๊ย
<chuckles> นี่อ่า อย่างที่น้องเขาบอกค่ะ เมื่อก่อนเจ้าของที่เลี้ยงกบค่ะ เลี้ยงกบก็จะมีบ่อ มีบ่ออยู่ อยู่จุดนี้ แล้วก็ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นู่น แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เนี่ยที่เราเดินเข้ามานี่เนื้อที่ทั้งหมด
อุ๊ยมีปลามีมี
เจ็ดไร่หนึ่งงานกว่านะคะ หนึ่งงานเศษๆเออ
มีปลาธรรมชาติเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของเขา ล หลังจาก อ่า เลิกเลี้ยงไปแล้ว แต่ปลาก็ยังมีอยู่
ค่ะ
อืม
และอย่างที่บอกค่ะ ติดกำแพงด้านนี้เป็นสนามกอล์ฟนะคะ สนามกอล์ฟสุวรรณค่ะ จากที่ดินของเราออกไปวัดศรีสะทองค่ะ ประมาณกิโล ประมาณกิโลเศษๆค่ะ ไม่ถึงสองกิโลนะคะ แล้วก็ออกไปอำเภอนครชัยศรีค่ะ สี่กิโลเมตร ไปนครปฐมค่ะ สิบสามกิโลเมตรค่ะ ไปกรุงเทพมหานคร สามสิบแปดกิโลเมตรค่ะ ถือได้ว่าราคานี้ค่ะ ไร่ละ หนึ่งล้าน
ห้าแสน บาท
ห้าแสนบาทต่อรองได้อีกนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันนะคะ เบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ จะต่อรองราคาก็โทรมาสอบถามกัน ที่ดินแปลงนี้ อื้อหือ ประตูเข้ามีสอง มีสองทาง แล้วก็ด้านนี้
ใช่ รถสิบล้อเข้าส สิบล้อ สิบ รถ สิบ ล้อเข้าได้สบายเลยค่ะ
สิบล้อเข้ามาได้ด้วย
ใช่
โอ้ ถ้าทำคาเฟ่นะ
โอ้โฮ แจ่มเลยค่ะ ทำคาเฟนะคะ แล้วก็มี
เป็นซุ้มๆล่องเรือ
มีบ้านแล้วก็มีบ้านด้วยนะ มีอะไรนะคะ โฮม โฮมสเตย์ด้วยนะ โอ้โฮสุดยอดเลย
เออ เอา เอา เอาเรือเอาเรือกระด้งใช่ไหม
กำเดียว
เรือกระด้ง เรือกลมๆอ่ะเรือกระด้งเนาะ
<laughs> เรือกระด้งเลยนะพี่เนาะ โอ
เพราะว่ามีร่องน้ำให้เสร็จสรรพเลยค่ะ
้ เออ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน
อา
มีเพื่อนบ้านด้านหลังเป็นสนามกอล์ฟ
ตอนนี้น้องก็กำลังแย่งกับผึ้งอยู่นะคะ
<chuckles>
<laughs>
ผึ้งนี่เขาชอบกินน้ำหวานใช่ไหม เขาจะมาเกาะกินน้ำหวานใช่ไหม
ใช่ ๆ อันนี้เขามีเกสรไงเห็นไหม
อืม
โอ้โฮ แย่งกับผึ้งอยู่ค่ะ โอ้โฮ
โอเค โอเค ที่ดินแปลงนี้จัดได้ว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยงาม แล้วก็ราคานี้นะคะ
ขอบคุณค่ะอืม
ปกติแล้ว ราคาในย่านนี้ค่ะ อำเภอนครชัยศรี แล้วก็ใกล้กรุงเทพขนาดนี้ค่ะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดินว่างเปล่าเลยนะ แต่สำหรับแปลงนี้ค่ะ ได้ทั้งโกดังได้ทั้งบ้านหนึ่งหลังค่ะ บ้านนี้เราบอกเลยนะว่าคุณต้องรีโนเวทใหม่ค่ะ เพราะว่าสร้างแล้วเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ค่ะ แล้วก็มีคนงานอยู่ มีคนงานอยู่ เราต้องขออภัยนะคะ เราไม่ได้พาขึ้นไปชมด้านบนค่ะ และดูค่ะ ความร่มรื่น ความร่มรื่น ถางหญ้า ถาง ถาง อ่า ดงปลือนี่หน่อยนะ เขาเรียกป่าปลือไหม
ใช่ค่ะ ป่าปือค่ะพี่
ดงปลือนี่เนาะ
ค่ะ
จะร่มรื่นมากเลย ถางเตียนๆหน่อยเจ้าพระคุณเอ้ย
อืม
เจ็ดไร่ ไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ต่อรองได้อีกค่ะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
ตัดไปแล้วรอบนึง ไม่ลูกค้ามาดูหลายรอบแหละแล้วก็แกก็ให้พวกหนูตัด
อา
ตัดแล้วมัน
อ๋อตัดนี่เหรอ
มันงาม
ถางดงปลือเนี่ยเหรอ
ใช้เครื่องตัดด้ายตัดเอา
อ๋อ
เพราะว่าบ้านแกมันปลูกนานแล้วพวกหนูมาอยู่ที่หลัง
อ๋อ
ปลูกแล้วแกบางทีแกก็ไม่ได้มาอยู่
ปลูกแล้วไม่ได้มาอยู่บ้านบ้านน่ะพอ
เจ้าของบ้านเจ้าเจ้าของบ้าน บ้าน บ้านเยอะค่ะ
พอ
เจ้าของบ้านด้านเยอะ
มีต้นมะม่วงมะม่วงอันนั้นต้นเขียวเสวยอันนั้นน้ำดอกไม้
เออ อืม
อ๋อด้านนู้นมีต้นมะม่วงด้วย
อันนั้นอกล่อง ไอ้ต้นต้นที่มีโรงงานอกล่อง
อืม
ค่ะ
อืม
มีต้นมะพร้าวมะพร้าวให้หมดเลย
มีมะพร้าว มะพร้าวมีกี่ต้นเนี่ย ที่พี่มองเห็นอยู่นี่หลายต้นอยู่นะคะ
เพียบเลย
ลายต้นรอบนู้นกินได้แล้วออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้ว เก็บผลผลิตได้เลย
ใช่
มีต้นมะพร้าว
มัน
มีมะ
ต้นมะกรูดต้นมะนุงมะนาว
มีหมดเลยผักสวนครัว
พร้อมเลย ใช่
อืม มะม่วงทั้งหมดมีกี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต้นไหม โอ้เป็นสิบ
ไปยันนู่นนะยัน
เป็นสิบ
ยันรถพี่อ่ะ แล้วก็อีอ่าข้างหลังรถพี่จะมีเขียวเสวยอยู่
<laughs> มีเขียวเสวยอีก มะม่วงมีเป็นสิบ สิบต้นเลยค่ะ แล้วก็มะพร้าวก็เช่นเดียวกันค่ะ มะพร้าวก็มีเป็นสิบต้นเช่นเดียวกันค่ะ มะพร้าว มะม่วงเก็บผลผลิตได้แล้ว
มีกอนมะม่วงหน่อไม้นะฝั่งนู้น
อ้อ มีหน่อไม้ด้วย
ปลูกล้อมเลย
ป๊าด แต่พี่โน้อยาวไปยันนู่นเนาะ
โอ
ใช่
้
อ
มันมันรอบืไปยันนู่นเลยอ่ะพี่
ม
นู่นนะ
ตามรั้วเลยอ่ะ
อืม
ตามรั้ว
ตาม
อืม
ล้อมรั้วไว้ให้เสร็จสรรพหมดแล้วนะคะ
ต้นไม้ใหญ่ๆนู่นอ่ะ
ด้านนู้นก็จะมีหน่อไม้ <chuckles>
อืม
มีกอหน่อไม้
เมื่อเมื่อก่อนเขารับเหมาก่อสร้างจะมีพวกไอ้แคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ฝั่ง
อ๋อ เมื่อก่อนมีแคมป์คนงานอยู่ข้างใน
อา
ใช่พวกหนูรื้อ
และปัจจุบันนี้น้องอยู่กันกี่คนคะเนี่ย
อยู่กับแฟนสองคนกับลูกคนหนึ่ง
อ๋อ อยู่กันสามคนแม่ลูก
ค่ะ
ตอน ตอนตอนนี้คือ
อืม
อ่า น้องเขาเฝ้าให้ไง อา
อืม ดูแลให้
ดูแลให้
แล้วหน้าฝนเนี่ยหญ้าขึ้นเร็วเนาะ
ยากเลย
โอ้งามมาก
หญ้าขึ้นเร็ว
ตัดไม่ทัน
ตัดไม่ทัน <chuckles> ตัดไม่หวัดไม่ไหว
<laughs>
แล้วเลี้ยงน้องหมากี่ตัวเนี่ย
โอ้ คู่เดียวค่ะ
คุณ
คู่เดียวมันก็เห่าเห็นไหมเมื่อกี้
ไอ้
<laughs>
น่า น่ารักจัง
เห่า
อื้อฮือ
สองเอ่อสองพี่น้อง
เห่าเห่าเหมือน
ส
นะ
มีเป็นสิบตัว
สองพะนอ <laughs>
แล้วหมาด้วยหนูว่ามันกินเยอะนะหมาพันธุ์นี้ไม่เคี้ยวด้วยอ่ะ
เหรอโอ้แก้ม
เออ <laughs>
นู่นไอ้
ตุ้ยเลยสิ
ไอ้ตัวผู้อะตัวตึงเลยกินแล้วก็
ตัวตึง ตัวตึงเลยใช่ไหม <laughs>
กินแล้วนอนแต่เห่าอ่ะสุดยอดเลยจะเห่า
ตัวตึง ตัวผู้นี่ตัวตึงใช่ไหมคะ
เออตัวตึงเลยนะตัวตึงเลยนะ อื้อฮือ ไม่ธรรมดานะ
อ่าพันธุ์ไทย พ่อเขาจะเป็นพันธุ์ไทย
อ๋อผสมปันผสมใช่ไหม
ใช่ เขาว่าจะไปเอาผสมแล้วผสมไม่ไม่ทันมั้ง
อืม
พอยังได้เยอะแล้ว
ก็
เออไปกันต่อเลยจ้าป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 ้า
<chuckles>
เจ๊ครูบอกว่าได้เยอะแล้วไปสิคะเจ๊
เขา เขาให้มารีวิวที่ดิน
ไปหนู
มาเก็บดอกสโหน่เฉย
เอาแม่ผลผลพลอยได้ค่ะอืม
ต้นไม้ ตรงนี้ก็มีนะต้นมะพร้าวมะพร้าวปลูกให้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราไม่ได้ไปเข้าไป
โอ้ อืม
โอ้
ต้นกล้วยก็มีนะนะ
ต้นกล้วยมี ต้นมะพร้าวม
ว่าไงลู
ี
กตัวตึง
ไอ้นี่ตัวเมีย
อุ้ ยไอ้นี่ตัวเมียเหรอชื่ออะไร
นาซา
อะไรนะ
นาซา
นาซาอุ้ย
ไอ้ตัวผู้ชื่อชื่อไอ้เจ้าค่อน
น้องหมา
เจ้าค่อนอ่า
น้องหมาตอนเข้ามาเสียงดังมากเลย
นี่ นี่ชื่อนาซานะคะนาซา
ว่าไงคะ น้องหมา
เขาชื่อเขามีชื่อเนี่ยพี่แลนเขามีชื่อชื่อนาซา
<chuckles> เขามี นาซา
อืม
โอ้ นาซาเลยเหรอ
โอ้
ชื่อนาซาเลย
ไอตัวตึงอยู่ไหนละตัวตึงเนี่ย
สนใจโทรสอบถามนะคะ เราพาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เราพาชมอยู่นี่ก็คือตำบลศรีสะทองค่ะ ห่างจากวัดศรีสะทองประมาณกิโลกว่าๆค่ะ
ตรงนี้ยังปลูกบ้านอีกหลายหลังเลยเนาะ ได้อีกหลายหลังเลยล่ะ
ช่วงนี้ก็ว่างแล้วเมื่อก่อนก็เขาก็จะขึ้นโครงแบบนี้แหละ
นี่ อันนี้ก็เป็นเป็นพื้นเป็นพื้นนะเป็นพื้นไม่ได้ไม่ได้เป็นบ่อนะพี่
มาเดินไปได้ตรงนั้น
อืม
พร้อมนะคะ
อันนี้เป็นเป็น
อันเนี้ย
พื้นแบบ
ปลูกบ้าน
ทำไว้อย่างดีเลยถมดินแน่นเลยนะ
ใช่ปลูกบ้านยังปลูกบ้านปลูกปลูกโรงงานได้อีกนะ
เนี่ย
ปลูกโกดังได้อีก
ที่ของเขาจะเป็นอย่างเงี้ยซอยอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้
อ่า
อ๋อ เพราะว่ารูปที่ดินน่ะ ซื้อ เจ้าของ เจ้าของที่ดั้งเดิมแบ่งขาย
ใช่
คนละนิดคนละหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยเขาก็เลยรวมไว้เป็นแปลงใหญ่ไง
เขาก็ไอคนที่เจ้าของที่เขาขายแรกๆเขาขายทีละทีละหน่อยทีละหน่อย
เยอะนะ
เขาก็
อืม
ถูกไปเยอะนะเจ็ด
ซื้อไว้ซื้อ
ด้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ
ไร่เนี่ย
แล้วก็ด้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านค่ะ
ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นเป็นโฉนดหลายแปลง
ที่เราพาชมตอนแรกค่ะ
อืม
แล้วก็ด้านนี้ก็คือประตูที่สองค่ะ ประตูแรกที่เราถ่ายให้ชมตอนแรกนะคะ ถนนอย่างที่บอกค่ะ ถนนกว้าง กว้าง หก เมตร แต่ว่าใช้ เป็นพื้นที่ใช้สอยได้จริงๆก็
ที่ ที่ดินมัน
สี่ เมตรนะคะเพราะ
มันซุดด้วยถนน
อ๋อหนูไม่ต้องเข้าไปแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะคันนะจ๊ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ว่าแบ่งเป็นร่องน้ำ
รู้ว่าดูจะไปตัดต้นนู้น
ไม่ต้องไม่ต้องไปตึงค่ะไม่ต้องไปตึง <laughs> ออกมาเถอะ
<chuckles> นี่ค่ะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะคะ
อ่าจ้ะ อ่า
ปอบอกผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่นะคะ
อ่าไร่ละหนึ่งหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ
ต่อรองได้อีกไหม
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้อีกนะ
ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้อยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
ห่างจากนครชัยศรี สี่ กิโลเมตรนครปฐม
ค่ะ
สิบสาม กิโลเมตรกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
สามสิบแปด กิโลเมตร
ขู่ใกล้
ราคานี้บอกเลยว่า ย่านนี้ไม่มี
สวยมาก
ซื้อซื้อแล้วก็ครบทุกอย่างเลยปลาเปิด
ซื้อซื้อแล้วไม่ต้องเสียดายต้องไม่ต้องเสียดายเงินเพราะว่าเจ้าของให้หมดเลยทั้งบ้านทั้งโกดัง
ปลาปลาเยอะนะ ปลานิลปลาช่อนปลาอะไร
อ่า
ไม่รื้ออะไรกลับไปเลย
ทุกปลา
ใช่เจ้าของไม่เอาอะไรเลยค่ะ
น้องเขาบอกว่าในบ่อมีปลาให้เสร็จ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยได้เลี้ยงเฉยๆไม่เคยเอาอวนลากเลย
<laughs> อ่า
อ๋อ
อืม
เลี้ยงแบบธรรมชาติไม่เคยเอาอวนลากนะคะ
ใช่ตัวตึงว่าไงลูก
และ และตัวตึงนี่แถมด้วยไหมเนี่ย <chuckles>
นี่ อันนี้เจ้าค่อน
<laughs> เจ้าขั้นเอ้
เวลาให้ข้าวก็จะให้เขามา
ย
โอเคค่ะ
เออ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะกับ อี พี ต่อไปค่ะ บอกขายสไตล์แลนด์ค่ะ จะพาผู้ชมทางบ้านไปดูที่ดินที่ไหนอีกค่ะ
นี้เขา
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ
ติดของเขาแกะ
สวัสดีค่
อ๋อ
กองกำลัง
ะ
เขาก็จะขาย
ค่ะ
ปลาเยอะจริงๆค่ะปอ
เออ
เนี่ยปลาเยอะจริงๆเลยนะ
เออไปเยอะ
เมื่อกี้ขึ้นมากิน พี่ว่านะถ้าโยนอาหารลงไปนี่ขึ้นเพียบเลยเนี่ย เพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ
พูดจริงพูดจริงนะทำบูไออะไรนะอะไรอะไรเฟ่นะพี่นะ
คาเฟ่
คาเฟ่นะโอ้โหแจ่มมากอ่ะ
อืมนะ
เพราะว่านี่มันไม่ได้ไกลกรุงเทพ
ใช่ใช่ใช่
ถูกปะล่ะ
ใช่แล้วถ้าทำให้ปรับพื้นที่ให้สวยๆนะ
เออ เออใกล้สนามกอล์ฟด้วย
ใกล้สนามกอล์ฟด้วย
แล้วก็สนามกอล์ฟสุวรรณนะสนามกอล์ฟใหญ่นะเราผ่านมาเมื่อกี้เห็นไหม
อ่า
เออ
ใกล้สนามกอล์ฟด้วยเนาะ
ใช่ แล้วถ้าแปลงข้างแปลงข้างนี้ก็ขาย
ถือว่าโอเคเลย โอ้แปลงข้างๆนี้เราสามารถขยายพื้นที่ออกไปได้อีก
ปีนึงจะส่งปุ๋ยอย่างเนี้ยมันมันมันกว้าง
ตอนนี้เขาปลูกอะไรอยู่ ปลูกมะระนะสวนมะระสวนนี้เจ้าของที่ก็จะขายเช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถขยายพื้นที่ออกไปได้เลย ห้าไร่ค่ะ และแปลงที่เรารีวิวให้ผู้ชมชมอยู่นี่เจ็ดไร่นะคะ และขยายขยายได้อีกห้าไร่ค่ะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะ